สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับขวัญข้าวช่องโปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เห็นหน้าขวัญก็เช่นเคยค่ะ เราต้องเห็นรถฟอร์ดแต่งสวยๆใช่ไหมคะ วันนี้ขวัญก็จะพามาชมรถ Ford Ranger ตัวแคปยกสูงรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะขวัญก็แต่ง ด้านหน้านะคะเป็นหน้า Raptor นะคะ หรือเราอาจจะเรียกว่าเราก๊อปปี้จากต้นแบบ Raptor ของเรามาเลยก็ได้นะคะตัวนี้ก็เป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ ยังไม่พอค่ะ เจ้าตัว Ford Ranger ของเรานะคะ ก็สามารถลุยน้ำได้สูงสุดถึง แปดสิบ เซนเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญค่ะ ตัว เอ็กซ์ แอล ที ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับระบบช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากการพลิกคว่ำและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันอีกด้วยนะคะ แถมภายในค่ะ เรายังมาพร้อมกับหน้าจอตัวซิงค์สามนะคะ ขนาดกว้างถึง แปด นิ้วค่ะ พร้อมระบบช่วยโชว์ฉุกเฉินขณะที่เราเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของชุดแต่งกันเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนของชุดแต่งนะคะ อย่างที่ขวัญบอกไปนะคะ ด้านหน้าค่ะ ขวัญจะเปลี่ยนให้ค่ะ เป็นกระจังหน้ากันชนหน้าทรงแรปเตอร์ค่ะ ตัวนี้เราก็ก๊อปปี้มาจากต้นแบบพี่ยักษ์ใหญ่ของเรานะคะ และที่สำคัญค่ะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้าของเราตัว เอฟ โอ อาร์ ดี เราก็สามารถทำสีได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ถัดขึ้นมาค่ะตัว เอ็กซ์ แอล ที ของเราไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ขวัญก็ใส่ข้อไฟหน้าให้เพื่อให้ไฟหน้าของเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ และถัดขึ้นมาค่ะ ในส่วนของฝากระโปรงขวัญก็ใส่เป็นสกู๊ปหน้าทรงเตี้ยนะคะ สีดำด้านทั้งชิ้นค่ะ ตัวนี้ก็แต่งเอาใจสายดุนะคะทำให้รถเราดูสวยดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ขวัญก็จะใส่เป็นซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้ก็เป็นซุ้มล้อทรงแรปเตอร์นั่นเองค่ะ ถัดลงมาค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้ขวัญก็เปลี่ยนให้เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก มาพร้อมกับยางฮันคุกซีรีส์ยางนะคะ ก็คือ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ ยางตัวนี้ก็เหมาะสำหรับทางเรียบและทางขรุขระนะคะ ดอกยางสวยงามและเกาะถนนดีเยี่ยมเลยนะคะ ถัดขึ้นมานะคะ ตัว เอ็กซ์ แอล ที ของเราครอบแก้มเดิมตรงนี้จะเป็นสีโครเมียม ขวัญก็ใส่ให้เป็นสีดำด้านค่ะ ถัดมาค่ะ เบ้ารองมือเปิดนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยไม่ให้รถเราเป็นรอยขณะที่เราเปิดรถนั่นเองค่ะ ถัดขึ้นมาค่ะ ตัวนี้ขวัญก็ใส่เป็นกันสาดข้างนะคะ ช่วยไม่ให้น้ำกระเด็นเข้าตัวรถนะคะ และมาพร้อมกับราวหลังคาสีดำด้านเก๋ๆด้านบนแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ตัวนี้ขวัญก็ติดให้เป็นสติกเกอร์ลายโคนนะคะ เบื้องต้นนะคะ สติกเกอร์ขวัญก็มีให้เลือกเป็นร้อยๆลายเลยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนไม่ชอบสติกเกอร์ลายนี้นะคะ หรือสติกเกอร์ที่ขวัญส่งให้เลือก ก็สามารถตกแต่งปรับเปลี่ยนได้ตามที่คุณลูกค้าต้องการเลยนะคะ ถัดมาค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ ครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้านนะคะ ขวัญใส่ให้เพื่อให้ match กับชุดแต่งของเรานั่นเองค่ะ ถัดขึ้นมา roll bar เหล็ก Outlander นะคะ ตัวนี้ก็เป็น roll bar เหล็กแขนยาวนะคะ คงทนแข็งแรงและก็สวยงามมากเลยค่ะ ถัดมาค่ะในส่วนของไฟท้ายนะคะ ขวัญก็ใส่เป็นข้อไฟท้ายสีดำด้านให้นะคะ ช่วยให้ไฟท้ายของเราดูสวยงามและก็โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญค่ะ อุปกรณ์ทุกชิ้นนะคะ ที่ขวัญถอดเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้านะคะ ขวัญก็ส่งกลับคืนให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะขวัญก็ใส่ให้เป็นกระบะ liner นะคะ จากโรงงานฟอร์ดค่ะ แข็งแรงนะคะ แล้วก็บรรทุกได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ตัว Ford Ranger ของเรานะคะ ก็สามารถบรรทุกได้หนักสูงสุดถึง หนึ่งจุดสาม ตันเลยนะคะ เนื่องจากคัสซีของเราเป็นคัสซีชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวนะคะทำให้เราบรรทุกได้มากกว่าปกติ และในส่วนของกระบะเราก็ลึกถึง ห้าร้อยสิบเอ็ด มิลเลยทีเดียวนะคะกำลังหารถบรรทุกอยู่นะคะ อย่าลืมนึกถึง Ford Ranger Cab ของเรานะคะ ถัดมาค่ะในส่วนของฝาท้ายค่ะ ขวัญก็ติดสติกเกอร์ลายโคนให้นะคะ และใส่ข้อมือเปิดพร้อมกับปลายดาบสวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดลงมานะคะในส่วนของกันชนท้ายค่ะ ขวัญก็ใส่เป็นกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะคะ มาพร้อมกับห่วงสีแดงเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะ ก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังถึง สี่ จุดเลยนะคะ ช่วยให้เราขับขี่ปลอดภัยขณะที่เราถอยรถนะคะ เราดูรอบๆตัวรถกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของภายในค่ะ ห้องโดยสารของเราก็กว้างขวางนะคะ สามารถเปิดแคปได้กว้างถึง เก้าสิบ องศาเลยนะคะ และตัวนี้ค่ะ เดิมนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ขวัญก็เปลี่ยนให้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีดำสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ และตัว เอ็กซ์ แอล ที ของเรายังมาพร้อมกับพวงมาลัย power ไฟฟ้า น้ำหนักเบาขับขี่ง่ายสะดวกสบายด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอตัว Sync สามนะคะ กว้างถึง แปด นิ้วค่ะ ตัวนี้นะคะก็มาก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto มาพร้อมกับระบบช่วยโทรฉุกเฉินด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไปดูรอบๆตัวรถกันมาแล้ว ไปดูภายในห้องโดยสารกันมาแล้ว ขวัญคิดว่าน่าจะถูกอกถูกใจใครหลายๆ คนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าถูกอกถูกใจใครนะคะ อย่าจับจองเป็นเจ้าของ เจ้าตัว Cab เอ็กซ์ แอล ที คันนี้นะคะ สามารถโทรติดต่อขวัญได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า หก นะคะ ขวัญยินดีให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆ ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์และชุดแต่งสวยๆ แบบนี้นะคะ ขวัญก็มีให้เลือกอีกมากมายนะคะ นั่งดู YouTube อยู่ที่บ้านก็สามารถจองรถกับขวัญง่ายๆ โดยการโอนเงินผ่านบัญชีบริษัท ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขวัญมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงบ้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจองรถกับขวัญไม่ต้องห่วงเรื่องโควิดนะคะ ช่วงนี้นะคะโควิดกำลังระบาดนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ขวัญก็ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ ที่ดูรีวิวของขวัญตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ วันนี้ขวัญก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขวัญจะพาไปดูรถ Ford Ranger สวยๆกันอีกนะคะ วันนี้ขวัญไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ